ดีนะครับผมวันนี้นะฮะกลับมาอีกครั้งกับช่อง Up Culture นะครับผม
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอวันนี้นะครับนับสิบจะเพลย์นะฮะบอกเลยว่าพิเศษสุดๆพิเศษที่หนึ่งคือ ฝนตก
ใช่ คุณจะพาผมไปไหนเนี่ย
เดาอ่ะลองเดาดูลองเดาดู
ทางเนี่ย ไปอีสานชัวร์เพราะว่ามาเส้นเนี้ยเวลาผมไปอีสานขอนแก่น
ทัวร์เพราะว่าผมอยากกินไข่กระทะมากเอาจริงๆเอาเป็นว่าวันนี้นะครับเราพาเราพาก้าวมา
อันนั้นมันร้อยเอ็ด โอเค สรุปขอนแก่นหรือร้อยเอ็ด
เดี๋ยวดิวันนี้นะครับเราพาก้าวมาทำกิจกรรมเที่ยวด้วยกันหนึ่งวันเต็มๆนะฮะไอ้จริง และที่เราจะไปต่อไปนี้ก็คือ
คุณไม่ต้องบอกผมละ ป้ายเบอร์เริ่มเลย
<laughs> วันนี้เราพาก้าวมาเที่ยวเขาใหญ่นะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ปกติแล้วเวลาคุณมาเที่ยวเนี่ยหนึ่งวันคุณทำอะไรบ้าง
ถ้ามีเวลาว่างหนึ่งวันเนี่ย ผมก็จะทำอาหารกินกับเพื่อนกับพี่อะไรเงี้ยแล้วก็
อ่า
เอาแบบว่าดนตรีมาเล่นอะไรเงี้ย
ดนตรีนี่เล่นดนตรีอะไร
เบาๆ เป็นกีตาร์ฮะเป็น
ก็แบบ มาเที่ยวกับเพื่อนเอากีตาร์มาตี
ใช่ทำอาหารกัน
ร้องเพลงทำอาหารได้ feel feel นะคุณเป็นคนพะเยาถูกไหม
อืม
ทุกวันนี้
ทุกวันนี้ก็ยังเป็นคนพะเยาอยู่
เขาจะไอ้บ้าแล้วเราก็เป็นคนพะเยาเป็นคน
อ๋อ
ทุกวันนี้ยังพูดภาษาเหนืออยู่ปะ
พูดพูด
อ่าเหนือ
คิงฮาบาไออะไรพูดหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิงฮาบาไอ
คิงก็เหมือนมึง
อ่า
เพื่อนอะไรฮาก็เรา
อ่าเราอ่า
เราอ่ากูอะไรเงี้ยบานั่นบาอ่าใช่ใช่ที่เอา
บ่าคือตรงนี้
คนนั้นคนนี้เวลาเราพูดถึงอะไรเงี้ย
อ๋อ
ไอก็เราเนี่ยแหละเอ้ยไอไอนั่นไอนู่นไอนี่อะไรเงี้ย
อ๋อ get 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 ตอนอยู่พะเยาอ่ะ
เออ
มีวีรกรรมอะไรซนๆไหม
กลับบ้าน ดึกไม่ใช่ดึกดิ เช้าเลยครั้งแรกไงเหรอ
คุณไปเที่ยวไหนคุณกลับเช้าได้ขนาดนี้
จะมีแบบว่างานประจำปี
อ่านึกว่า
คุณเข้าใจว่า feel ต่างจังหวัดป่ะ
งานวัดมีตลาดมีตลาดนัดมีอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ่ามีงานตลาดมีงานประจำปีงานวัดงานใหญ่อะไรเงี้ยของ
อ่า
เราก็ไปเที่ยวปกติเราไปเที่ยวเนี่ยพ่อเราดุคนดุเขาก็จะโทรตามตลอดเขาก็จะตามถึงเวลาเขาก็จะตามกลับบ้านได้แล้ว
อ่า
แต่วันนั้นคือเขาไม่ตามเว้ยพอเขาไม่ตามเนี่ย
อ๋อ เขาไม่ตามเราเราเราได้ใจไงเออเออ
เราเราได้ใจ เฮ้ยวันนี้ไม่ตามเว้ยพอเข้าหลังบ้านปุ๊บ สิ่งที่เห็นอันดับแรกเลย พ่อแม่งยังไม่นอน
เอา
แม่งนั่งไขว่ห้างถือแก้วกาแฟรอผมอยู่
เอา
ผมก็พยายามแบบนิ่งๆแล้วก็เอาความนิ่งเข้าสู้
อ่า
พยายามเดินผ่านไปด้วยสุภาพเรียบร้อยก้มหน้าก้มตาเดินผ่านอ้าวพ่อยังไม่นอนอีกเหรอ สักแป๊บเดินเข้าไปมึงไปไหนมายังไม่ทันจะบอกเลยอ่ะยังไม่ทันจะอธิบายง้างเท้าแล้วอะ ยกกันอย่างนี้ดิไอเราอ่ะสรุปเข้านี่
เออ อ๋อเข้าเคยโค้งก็เออ
ชายโครงสี่ข้างนี่
เออ โอ้โห
แม่งลุกไม่ได้เป็นเดือนแล้วปกติเวลาว่างเนี่ยคุณทำอะไร
อ่านหนังสือ จิบกาแฟอะไรอย่างเงี้ยไป
อืม
ก็คือดื่มด่ำกับบรรยากาศที่ตรงนั้นให้มันเต็มที่อย่าง
หลังๆมาผมชอบเลยแบบเนี้ยเพราะว่าเวลาพักผ่อนเราน้อยลง
สุด อย่างเงี้ย อืมแต่อย่างคุณนะตอนที่คุณบอกว่าคุณเล่นเล่นกีตาร์เอากีตาร์ไปอย่างเงี้ย
เออ
คือมัน feel good จริงๆนะเวลาไปกับเพื่อนเล่นกีตาร์ร้องเพลงด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมัน
ใช่
chill มากเลยนะทำอาหาร
มันได้ ทำกิจกรรมร่วมกัน
ใช่ใช่มันมีอะไรที่แบบเป็นศูนย์รวมแต่อย่างผมอย่างเงี้ยผมเล่นเปียโนไง
จริงๆนะผู้ชายทุกคนน่ะอยากเล่นเปียโนเป็นนะเว้ย
จริงเหรอ บ้าเปียโนคนก็เล่นได้เยอะแยะ
จริงๆ ผมอยากเล่นเปียโนเป็นมาก
อ่ะได้ว่าหลังถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมสอนคุณ
อืม
เดี๋ยวนะ
ได้ได้แต่
แต่
แต่คุณรู้ทางใช่ไหมคุณพาผมมาเนี่ย
ไม่แต่ผมกำลังจะถามเลยว่าแต่ตอนนี้กูอยู่ไหนวะเนี่ย
พาเลี้ยวมาทำไมเนี่ย
ไม่ผมตามผมตามแมปมาเลยเนี่ยสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลงทางกลางป่านะครับวันนี้ก็อยู่กับพิธีกรคนเดิมนะครับผมอัพภูมิพัฒน์และก้าวนพเก้านะครับวันนี้เราก็จะมาหลงป่าโชว์กันนะครับผมโอเค
ครับและแขก
เรียบ อ่ามาคุณก้าวต่อเราได้ทางละเอางี้คุณชอบกินอาหารภาคไหน
อืม ก็ต้องบ้านผมภาคเหนือ
ผมชอบกินอาหารเหนือมากแล้วอาหารเหนือมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าแบบเป็นเหมือนสำรับมาปะ
เยอะจริง เขาเรียกขันโตกขันโตกขันโตก
ใช่ปะเออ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 ที่เป็นขันโตกเป็นขันโตกก็จะมีหลายๆอย่างอยู่ในนั้นแต่ที่ชอบที่สุดเลยนะนี่อ่าแกงโฮะ
เออ อ่า
กินหมูผัดแล้วมีวุ้นเส้นมีอะไรอย่างเงี้ย
แกงโฮเนี่ยถ้าออกเสียงเหนือจริงๆมันชื่อว่าแกงโฮ
แกงโฮะ
เออเป๊ะว่ะเป๊ะว่ะแกงโฮเนี่ย
เอ้ยได้ปะ
มันเป็นอาหารอุ้ยกลับมาไม่ได้เลยเดี๋ยวติด
<laughs>
มันเป็นอาหาร เป็นอาหารเหลือแล้วเขาแบบว่ามายำรวมกันก็เลยแบบ
อ๋อ
แกงโฮ เออตอนที่ผมมากรุงเทพใหม่ๆผมไม่รู้จะกินอะไรเว้ยเบื่อผัดกะเพรามาก
อ่ะ <laughs>
กินสั่งแต่น้ำเงี้ยวมากินแบบแทบทุกวันวันละสามมื้อ
สามมือ
เป็นอาทิตย์อาทิตย์อ่ะ
ไม่เบื่อเหรอ
ไม่เบื่อก็ลองไปหลายร้าน
จะถึงแล้วครับคุณก้าวอีก ครึ่งชั่วโมง คุณมีเพลงที่แบบว่าหุยต้องเปิดเวลาไปรถทริปเวลาไปแบบขับต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยมีปะ
ผมจะฟังเป็นแบบว่าแนว Britpop Brit rock rock pop อะไรเงี้ย indie rock อะไรเงี้ยที่มันแบบฟังชิลๆแล้วสามารถแบบคลอไปแต่ก็จะมีบางช่วงจังหวะที่แบบอุ้ยต้องการแบบความมันแบบต้องการกระตุ้นแบบ
อ๋อ อ๋อ ร็อกเลย
ง่วงมากตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
Guns N' Roses เงี้ย
เออต้องแนวนั้น ต้องแนวนั้นต้องแนวนั้นต้องแนวนั้น
นะอย่างเงี้ยปะ เพลงไทยคุณเลือกฟังเพลงอะไร
ส่วนใหญ่จะเป็นเก่าๆเพราะว่า
สองรัก
ฉันรับไม่ไหว
เธอมีอีกใจให้ไปเอ้า
สองรัก
ทั้ง
เขาและฉันใช่ปะ
เอาละครับใกล้ถึงแล้วนะครับอีกสองนาทีเท่านั้นนะครับ
ใกล้ถึง
เอางี้คุณก้าวผมบอกเลยว่าวันนี้พิเศษมาก วันนี้นะครับ ทางทีมงานได้เตรียมกิจกรรมมาให้พวกเราด้วยคือจะเป็นกิจกรรมที่เราได้ทำกันสองคน
เต้นอีกแล้วแน่เลย
แต่ว่าวันนี้นะครับกิจกรรมจะเป็นอะไรนั้นนะครับเดี๋ยวเราต้องไปรอติดตามกันแต่ตอนนี้กำลังจะเลี้ยวเข้าซอยแล้วนะฮะนี่
เนอะ เออ
ข้างหน้าแล้วคุณก้าวช่วยดูด้วยนะข้างหลังมีรถตามนะ โอเคโอ้ยบ้านใหญ่มากบ้านใหญ่มากจริงๆครับเดี๋ยวเราจะถอยหลังเข้าให้ดูนะครับเผื่อจะได้เห็นบ้านบ้างแล้ววันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าเที่ยวหนึ่งวันด้วยกันที่เขาใหญ่
อ่า
จะทำอะไรบ้างและมีอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวเราไปติดตามกันข้างในว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปเก็บของก่อนนะจ๊ะ มึงใส่คืนด้วยนะ มึงใส่คืนด้วยนะ
เอา ใช่อ่ะ
ใส่คืนให้กูเห็นเลยตอนนี้เลย
ผม ผมมันเห็นแวบๆครับครับ
ใส่คืนเดี๋ยวนี้ ใส่ให้สวย
สวยแล้วครับ
คุณหาไม่เจอจริงๆเหรอถามจริง
จริงๆผมเปิดเจอแล้วแหละ
แต่
ผมอยากให้มันสนุกขึ้น
อ๋อ นี่มีเขียนไว้ด้วยว่า จิ้นชกห้องนอน
จิ้งจกหรือเปล่า
ลิ้นชักลิ้นชัก
อ๋อลิ้นชัก
ลิ้นชักแก้
ลิ้นชก
โอเคครับผม
ไม่หันอากาศอยู่ไหน
และแล้วเราก็ได้มาแล้วนะครับผมซองผ้าป่าอันแรกนะครับผมคุณจะทำทำบุญกี่บาท
อ๋อไม่มีเลยอ่ะ
อ่ะมามามา mission แรกนะครับผม ทำอาหารด้วยกันโดยที่เรามีเครื่องปรุงเตรียมไว้ให้ในห้องครัวจากนั้นอัพเก้าอัพ เซลฟี่ ถ่ายรูปตอนที่กำลังทำและหลังทำเสร็จเอาไว้ด้วยเป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจนะครับนี่ภารกิจที่หนึ่งนะครับ
นี่
อ่ะ
เอ้ยห้องน้ำ
อ่ะมันต้องเอ้ยด้วยนะ
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยอะไรบอกเลยพูด
ไม่กำลังกำลังอันนี้เสียงเอ้ยเอ้ยภาษาเหนือเอ้ยยังไงวะ
เออเออ
เอ้ย เขากำลัง
เขาพาผมเข้าไป
เขาผลักเขาผลัก เขาพักผม เขาพักผมเข้าไปในห้องนอน เออ
ห้องนอน ห้องนอน
บูลลี่เหรอบูลลี่เหรอ
เฮ้ยโดนนะโดนนะคุณคุณบูลลี่เพื่อนผมเหรอ
โอ้ อย่านะ
คุณบูลลี่เพื่อนผมเหรอ
อย่านะ
เขาพักผมเขาพักผมเข้าไปในห้องนอนเออ
ใช่แล้วล้างส่วน
แล้วล่างส่วนที่น่ารักตีนะตีน่ารักของผมออกมาเอ้ยเออใช่ปะ
เอ้ยอะไร
ผิดทุกอย่าง
อีกแล้วผิดหมดเลย
เขาพักผมเข้าไปในห้องนอนเอ้ยห้องน้ำแล้วล่างส่วนตีน่ารัก ออกมา โอ้ยยากเหมือนกัน
คนเหนือปลอมสรุปเป็นคนเหนือปลอม
ไม่แต่ที่บ้านผมจะเป็นคนพูดกลางอยู่แล้วก็จะเป็นความกลางที่ปลาแรดเหนือ
เออ ปลาแรด
หรอตอนแรกแปลว่าอะไร
ปลาแรดปลาแรดมัน
ปลาแรดเหนือ
ให้มันให้มันออกสำเนียงเหนือ
จะมีความผสมใช่ใช่มันจะมีความผสม
เหมือนคนใต้ถ้าพูดใต้ไม่ชัดเรื่องทองแดง
เหมือน เหมือนพยายาม
ทองแดง
เออ
จะพูดเหมือนพูดเหนือแต่พยายามจะพูดกลางอะไรเงี้ยมันจะแบบว่าออกมาเป็นสำเนียงที่มันแบบ
ปลาแรดปลาแรด
เป็นปลาแรก
ปลาแรด เจ็บเอว
เจ็บอืมเจ็บเอว
เจ็บเอล เจ็บแอลเจ็บ
เจ็บ
อันนี้
แอล
เอว
เจ็บ L หรอ L คือ L หรอ
แอลแอล เธอเรื่องของเธอ เปิดอ่านมันได้เหมือนนิยาย ฉันก็คงจะขออ่านเธอช้าๆเรื่อยไป ทุกทุกคำ ที่ฉากเหล่านั้นบรรยายเอาไว้ แล้วมาถึงตอนที่เราไกลกัน ตอนที่เธอและฉันหวั่นไหวฉันไม่อยาก จะปล่อยนาทีนี้ล่วงเลยไป ถ้าหากพรุ่งนี้ไม่มี และโลกใบนี้ไม่เคยเคลื่อนไหวหยุดเวลา ได้ไหม หยุดเรื่องราวที่ตรงนี้ไว้ อย่าผ่านไป ได้ไหม อย่ามาถึงเลยตอนสุดท้ายรอยจูบนั้น ไม่อยากให้มันหายไป ให้เรื่องนี้มีแค่เรา ได้ไหม ได้หรือเปล่า